นี่คือเรื่องราวของโดนัลด์ ทรัมป์ และเส้นทางสู่การสร้างอาณาจักรธุรกิจพันล้านดอลลาร์ หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ไม่นาน เขาก็เข้ามารับช่วงต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของครอบครัว และผลักดันให้บริษัทกลายเป็นที่รู้จักในระดับโลก ด้วยการสร้างโรงแรมหรู รีสอร์ทกอล์ฟสุดพรีเมียม และตึกระฟ้าที่กลายเป็นสัญลักษณ์ เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่อสังหาริมทรัพย์ แต่ยังเข้าสู่วงการบันเทิง และกลายเป็นที่รู้จักในฐานะพิธีกรรายการเรียลิตี้โชว์ชื่อดัง The Apprentice ที่เขาได้แสดงให้ผู้คนนับล้านเห็นถึงทักษะทางธุรกิจของเขา ทรัมป์ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสังคมและงานการกุศล ตัวอย่างที่น่าจดจำคือในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เขาได้นำเครื่องบินส่วนตัวของตนเองไปที่ฐานทัพแคมป์เลออนรัฐนอร์ทแคโรไลนา เพื่อรับทหารนาวิกโยธินกว่า สองร้อย นายที่ตกค้างและพาพวกเขากลับบ้าน แสดงให้เห็นถึงการสนับสนุนทหารอเมริกันอย่างจริงจัง ตลอดอาชีพของเขา เขาได้แสดงออกถึงความรักในประเทศอย่างลึกซึ้ง และแรงปรารถนาในการทำให้อเมริกาดีขึ้น ผ่านความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อและความสามารถในการอยู่ในกระแสข่าวเสมอ ท้ายที่สุด ทรัมป์ก็ได้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบห้า และ สี่สิบเจ็ด การเดินทางจากนักธุรกิจสู่ผู้นำประเทศ คือหลักฐานของอิทธิพลที่เขาทิ้งไว้ทั้งในแวดวงการค้าและวัฒนธรรม ด้วยวิสัยทัศน์อันแน่วแน่ในการทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง